ยาตราลงพื้นที่จังหวัดตากเพื่อติดตามเรื่องนี้นะครับ เชิญครับ
ครับต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทยนะครับ ได้เกิดผลกระทบจากการที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการลดงบประมาณในเรื่องของความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับส่งผลให้ผู้ลี้ภัยที่อยู่ในบริเวณพื้นที่พักพิงนะครับเกิดปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนอาหารรวมถึงการเข้าถึงระบบสาธารณสุขด้วยนะครับแต่ปัจจุบันนี้นับว่าเป็นข่าวดีแล้วนะครับที่มติครม.ได้มีการผ่อนปรนรวมถึงอนุญาตให้กับผู้ลี้ภัยสามารถออกมาทำงานภายนอกแคมป์ได้ครับ ใกล้ถึงกำหนดวันที่ผู้ลี้ภัยในค่ายพักพิงชั่วคราวนะครับจะสามารถออกไปทำงานภายนอกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นับเป็นความคืบหน้าที่สำคัญท่ามกลางสถานการณ์ที่ค่ายผู้ลี้ภัยจะต้องเผชิญกับการลดงบประมาณด้านมนุษยธรรมจากสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาการขาดแคลนอาหารและการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ประธานคณะกรรมการผู้ลี้ภัยชาวกะเหรี่ยงกล่าวว่าการที่ผู้ลี้ภัยจะสามารถออกไปทำงานนอกพื้นที่พักพิงได้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะจะช่วยให้พวกเขามีรายได้ดูแลตนเองครอบครัวได้มากขึ้นนะครับขณะนี้ผู้ลี้ภัยบางส่วนก็เริ่มมีการเข้าร่วมการอบรมและพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ตลาดแรงงานแล้วครับ
จริงๆเนี่ยพวกเราตั้งอยู่สู่ผู้ลี้ภัยเนี่ยมัน50 ปีกว่าแล้วนะ50 ปีกว่าแล้วจะได้อนุญาตแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีฮะไม่มี ตอนนี้ พวกเราได้แล้วอนุญาตเนี่ย พอ ดีใจขนาดไหนก็พูดไม่ออกแล้วนะดีใจจริงๆผู้ลี้ภัยก็มันดีใจจริงๆ แล้วก็ อยากจะขอบคุณนะรัฐบาลไทยและก็ประชาชนที่ เข้าใจ พวกเราผู้นำจริงๆตอนนี้ก็ไปประเทศที่สามก็อย่าไปก็ไปไม่ได้เนาะแล้วจะกลับก็การต่อสู้ก็ไม่หยุดเลย <laughs> กลับไม่ได้
ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับแรงงานชาวกะเหรี่ยงนะครับที่มีญาติอยู่ภายในค่ายผู้ลี้ภัยแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเกี่ยวกับท่าทีและความคิดเห็นต่อการอนุญาตให้ผู้ลี้ภัยออกมาทำงานภายนอกค่ายได้ จากเสียงสะท้อนนะครับพบว่ามีแรงงานหลายคนมีความต้องการทำงานใกล้กับพื้นที่พักพิงเนื่องจากไม่ต้องการให้อยู่ห่างจากครอบครัวนะครับ ในส่วนของการดำเนินการจะต้องดำเนินการภายใต้4เงื่อนไขทางผู้ลี้ภัยนะครับจะต้องยื่นขออนุญาต ออกนอกเขตพื้นที่ควบคุมเพื่อทำงานโดยมีผู้มีอำนาจพิจารณาก็คือนายอำเภอหรือปลัดอำเภอที่ได้รับมอบหมายนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่2ก็คือให้ผู้ลี้ภัยไปดำเนินการตรวจสุขภาพกับสถานพยาบาลของรัฐและขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการยื่นคำขออนุญาตทำงานพร้อมกับเอกสารและหลักฐานที่กำหนด ในส่วนของขั้นตอนที่4ก็คือนายทะเบียนนะครับอนุญาตให้คน ที่เป็นผู้ลี้ภัยนะครับสามารถทำงานได้ไม่เกิน1ปีนับตั้งแต่วันที่มีคำสั่งอนุญาตให้ทำงานโดยมีสิทธิ์ทำงานกับนายจ้างได้ทุกประเทศขออภัยครับทุกประเภทที่ไม่ได้มีประกาศห้ามทำนะครับ ครับโดยในประเทศไทยนะครับมีศูนย์พักพิงชั่วคราวอยู่ใน 4 จังหวัดด้วยกันนะครับนั่นก็คือจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีนะครับโดยมีตัวเลขผู้ลี้ภัยประมาณ 77,000 คนนะครับซึ่งในจังหวัดตากนับว่ามีตัวเลขของผู้ลี้ภัยสูงที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือ 30,000 คนครับ
คุณวิรพัฒน์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการประเมินจากหลายๆฝ่ายนะครับถึงข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆแต่ที่แน่ๆที่ชัดเจนเลยอย่างหนึ่งเนี่ยคือมีการประเมินว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำไมถึงมีการประเมินว่าการที่อนุญาตให้ผู้ลี้ภัยเนี่ยสามารถออกมาหางานนอกค่ายได้นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับ
ครับต้องบอกเลยนะครับว่าในบริเวณค่ายผู้ลี้ภัยมีองค์กรระหว่างประเทศมีการสนับสนุนมาเป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งการที่จะอนุญาตให้กับผู้ลี้ภัยสามารถที่จะออกมาทำงานภายนอกค่ายได้นั่นก็คือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่จะให้ผู้ลี้ภัยสามารถที่จะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวรวมถึงลดการพึ่งพาองค์กรระหว่างประเทศได้มากยิ่งขึ้นครับ
คุณวิรพัฒน์นอกจากผู้ลี้ภัยที่ได้ไปพูดคุยมาบางส่วนบอกว่าโอ้โหอยากจะหางานที่แบบอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยไม่อยากอยู่ไกลจากครอบครัวเขามีเสียงสะท้อนในมุมอื่นๆไหมครับว่า หลังจากที่มีมาตรการนี้ออกมาแล้วเนี่ยคือเขาคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการยังไงที่อนุญาตให้เขาสามารถออกไปทำงานได้ครับ
ครับจากที่ได้มีการพูดคุยกับญาติของแรงงานนะครับบางส่วนก็พบว่าเบื้องต้นได้มีคนที่ลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วที่วันพรุ่งนี้จะเริ่มมีการออกมาภายนอกค่ายนะครับ บางส่วนก็มีการรอประเมินสถานการณ์ก่อนเนื่องจากว่าเขายังไม่ได้ทราบนะครับว่าจะสามารถไปทำงานในพื้นที่ตรงไหนได้บ้างซึ่งอย่างเคสกรณีที่ผมได้มีการพูดคุยมาเขาก็บอกว่าเขาเองนะครับมีครอบครัวที่ต้องดูแลมีลูกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย7คนด้วยกันซึ่งหากไปทำงานในพื้นที่ไกลๆก็เป็นห่วงลูกกับภรรยาที่จะต้องเลี้ยงดู ลูกทั้งหมด7คนที่อยู่ในค่ายคนเดียวนะครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็คงอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการประเมินนะครับว่าการอนุญาตออกมาครั้งนี้เนี่ยผลดีผลเสียเป็นอย่างไรแล้วก็คงจะต้องประเมินกันต่อไปด้วยช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวีรพัฒน์ครับ มาติดตาม